สัมมาสัมโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกังสัสสมณพราหมณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกตวาปเวเทสิ พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหมและหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โย ธัมมังเทเสสิ พระ ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณัง ไพเราะในเบื้องต้น มาเชกัลยาณัง ไพเราะในท่ามกลาง ปาริโยสานะกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สัทธังสัพพยัญชนะเอวะปาริปุณณปาริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิ ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้า พระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มี พระภาคเจ้าพระองค์นั้น ตามหังภะคะวันตังศิรสานามามิข้า พระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว วันธรรมาภิปุติงกโรมาเส โย โส สวาคาโตภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมนั้นใด เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อาคาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานายิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตัพโพ วิญญูหิ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ข้า พระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้น ตามหังธัมมังศิรสานามามิ ข้า พระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้น ด้วยเสียงกล่าว วันทา โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาว กสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคาลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีการณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า อามาหังสังฆังอภิปูชยามิข้า พระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามาหังสังฆังศิรสานามามิข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์หมู่นั้น ด้วยพระอรหันต์บ ริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเมหิสกาเรหิปังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้า พระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันทาอภิวาทอัญชลี สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม พระ ธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสกาเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้า พระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้วันทาอภิวาทอัญชลี สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิ เมหิ สักกาเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้า พระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ วันทา อภิวาทอัญชลี กล่าวคำอาราธนาศีลห้า นะ เนนะสะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสะปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสะปัญจ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนัง นิติตัง ปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโส ตายิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ทีฆารัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่ พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหาร ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหาร กับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
อิทังเม
ุ
ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติสนิทกันคนรังเกียจเกลียดชังและรักใคร่มีส่วนได้กุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้มารับกุศลผลนี้
เอวเมวะโยทินังเปตานังอุปกปติอิติตังปริตังตุมังคิปะเมวะตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนารโตยะตามณิโชติระโตยะตา ปิติโยวิวันยันตุตัมปะโรโก วินาศาตุมา เตภวันวันตลายโย ตุเตเตกายุโกภวะวิวัน
เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาทิกาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอาตานังปยารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด